สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโมอีกแล้วนะคะ วันนี้มาทำอะไร เย้วันนี้จะมาทำ tag video นะคะ Tag video นี้ชื่อว่า Top five brushes must have นะคะ ก็คือมีแปรง ห้า อันฉันก็สวยได้นะคะ ที่มาที่ไปก็คือโมดูช่องคุณโช The Show หนึ่งเก้าเจ็ดแปด แล้วก็น้องยิ้ม iamsmiling เนาะเขาทำเป็น favorite brush ก็คือแปรงที่ชอบนะคะ แล้วคราวนี้โมก็อยากจะทำบ้าง คือโมก็คิดว่าโมจะทำอยู่แล้ว แปรงแต่งหน้าโมมีค่อนข้างจะเยอะนะคะ โมก็เลยคิดว่าเฮ้ย ถ้าโมเอามาพูดทั้งหมดเนี่ยมันก็จะดูเหมือนกับแบบรีวิว เพราะโมเคยรีวิวแปรงแต่งหน้าที่โมมีทั้งหมดไปแล้ว เสร็จแล้วโมก็เลยเฮ้ยคิดว่าน่าจะทำอะไรที่สั้นๆกว่านั้น แต่คือเหมือนกับว่าสั้นๆแต่ได้ใจความ เข้าใจไหมคะ หมายความว่าอย่างโมตัวโมเองเวลาโมเดินทางนะคะ โมเป็นคนบ้าพลัง <laughs> ทุกคนก็คงจะเป็นใช่ไหม คือเราจะหยิบแปรงไปคือมาเป็นกรรมนะคะแบบเฮ้ยอันนี้เผื่อจะใช้เผื่อจะใช้เผื่อจะใช้ พอสุดท้ายไปเที่ยวกลับมา <laughs> เราหยิบใช้แค่ไม่กี่แปรง เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะความจำเป็นสำหรับเดินทาง หรือว่าต้องการความรวดเร็วแล้วอะเราใช้แปรงที่ติดมืออยู่แค่ไม่กี่อัน โมก็เลยคิดว่าเฮ้ยนี่แหละ เป็นโอกาสที่ดีนะคะที่จะมาทำแปรงห้าอันที่คิดว่ามันใช่แล้วมันโดนแล้วมันติดมือแล้วมันคือ must have ของเรานะคะ อาจจะแบบว่าเฮ้ยเป็นไอเดียให้กับสาวๆที่ยังหาแปรงที่ใช่ของตัวเองยังไม่ได้นะคะโมก็เลยชวนเพื่อนๆมาทำแท็กร่วมกันนะคะ ที่มาทำ tag video นี้มีน้องๆและเพื่อนๆหลายคนด้วยกันนะคะ ยังไงเดี๋ยวโมจะทิ้งชื่อช่องแต่ละคนไว้ด้านล่างนะคะ เอาเป็นว่าอ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวหลังจากที่โมพูดถึงเจ้าห้าตัวนี้แล้วโมก็จะมี tutorial look นี้ด้วยนะคะ ที่ติดค้างกันไว้ตั้งแต่วิดีโอที่แล้วนะคะ ว่าโมจะมาทำ tutorial look นี้ให้นะ แล้วก็เลยได้โอกาสใช้แปรงทั้งห้าอันนี้นะ มาทำลุคนี้ ลุคนี้นะคะห้าแปรงเท่านั้นเองคือแบบว่าฉันก็แบบว่าเอ้ยสวยได้อะไรประมาณนั้น มาเริ่มกันที่แปรงตัวแรกนะคะ แปรงตัวแรกก็คือเจ้าตัวทาดาดา ตัวนี้นั่นเองนะคะ เป็นแปรงของ Sephora นะคะ เขาก็จะเกรอะกรังหน่อยเพราะว่าโมใช้ไปใน tutorial ด้วยนะคะ ชื่อว่าแปรง Precise Natural Powder เบอร์หนึ่งสองหนึ่งนะคะ แปรงตัวนี้นะมันจะเป็นขนพุ่มๆ แล้วก็ แอบเป็น taper แหลมๆ เล็กๆ ที่ตรงหัวนะคะ โมชอบแปรงตัวนี้เพราะอะไร เพราะมันเป็นแปรงแป้งที่นิ่ม คือไม่นิ่มแบบว่าเวอร์วังอลังการ แล้วเขาสปริงตัวดีมากนะคะ สปริงตัวแบบถ้าสังเกตเนี่ยมันก็จะแบบดึงปึ้งกลับมานะคะ โมใช้ลงแป้ง setting powder นะตึ้งตึ้งแล้วก็ finishing powder เป็นอะไรที่ขาดไม่ได้ ตัวนี้รู้สึกแบบเฮ้ยแบบยังไงก็ต้องใช้ตัวนี้นะ แปรงหน้าตัวที่สองที่จะพูดถึงก็คือตัวนี้นะคะแปรง เป็นแปรง Zoeva เบอร์หนึ่งสองเจ็ด Luxe Sheer Cheek นะคะ ตัวนี้โมใช้ทำอะไร โมจะชอบใช้ลงเป็น contour นะคะ contour ไม่ใช่ contour สิ ขออภัยโมใช้ลง bronzer นะคะ เพราะปกติในชีวิตประจำวัน ถ้าโมไม่ได้มีโอกาสพิเศษอะไรโมจะไม่ค่อย contour หน้าเท่าไหร่ที่ลงมาแบบหนักๆนะคะ โมก็จะลงเป็นแค่ bronzer เพื่อจะเอ่อทำให้หน้าสีหน้าของเรากลับมาดูแบบสดใสมีชีวิตชีวาไม่ดูแบบแฟลตมากเกินไป เสร็จแล้วโมก็จะ ใช้ตัวนี้แหละลง blush on ไปอีกทีหนึ่งนะคะ แปรงตัวนี้คือแบบว่าได้ทั้ง bronzer และ blush on ซึ่งเป็นอะไรที่โมใช้ติดมือมากๆนะคะ แล้ว หยิบไปอันเดียวลงเราลง bronzer ก่อนแล้วก็เช็ดเช็ดแล้วก็ลง blush on ต่อได้เลย มันเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยสะดวกสบายแล้วมันก็ คือ แปรงประมาณนี้นะคะ มันแบบว่า มีหลายยี่ห้อนะ แต่ว่าตัวที่โมมีอยู่แล้วโมใช้ติดมือก็คือของ Zoeva ตัวนี้ขนาดเขากำลังเล็กๆพอดีกับหน้าเรานะคะ แปรงแป้งมันมีสองตัวนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นแปรงอายแชโดว์แปรงตานั่นเองนะ แปรงตาตัวแรกที่อยากจะพูดถึงก็คือแปรงตัวนี้นะคะ เป็นแปรงเอ่อ angle brush นะ หัวเฉียงเฉียงตัดๆแบบนี้นะคะ ก็ มันมีประโยชน์ตรงไหน ตรงที่หนึ่งโมใช้เขียนคิ้วนะคะ <laughs> โมใช้เขียนคิ้วตึ๊ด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 สองโมใช้ลงอายไลเนอร์แบบฝุ่นก็คือเป็นอายแชโดว์เนาะลงชิดขอบโคนขนตาทั้งบนและล่างนะคะ ถ้าอย่างสมมุติโมเดินทางนะตัวนี้ถ้าโมใช้ตาแล้วแล้วโมต้องการที่จะใช้กับปากนะโมจะไปล้างออกนะคะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดล้างออกแล้วโมก็จะใช้ลงคอนซีลเลอร์เพื่อเวลาเราทาปากสีแดงนะคะ คือลงคอนซีลเลอร์ เช็ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเก็บรายละเอียดขอบปากได้นะคะ ตัวนี้คือแบบว่า ขาดไม่ได้นะคะ ขาดไม่ได้เลย คือแบบว่าถึงโมไปแต่งหน้าทั้งแต่ตัวเองและคนอื่นนี่แปรงตัวนี้เป็นอะไรที่ must have มากๆ โมมีอีกตัวหนึ่งของ Zoeva ที่เป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะอ่ะ เดี๋ยวเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะ โมรู้สึกว่าเขา Zoeva เขาจะ ดูแบบเขาดูอ้วนกว่าตัวที่โมมีนะ แล้วก็ขนแปรงเขาดูแบบมันมันบางมากเกินไปนะ คือความบางของเขาอะ มันจะบาง มาก มันก็เลยรู้สึกว่าเวลาเขียนคิ้วมันได้ มันไม่ฟุ้งนะคะ มันทำให้ดูแบบไม่ค่อยฟุ้งเท่าไหร่ แต่ว่าเอามาเขียน ลงอายแชโดว์ขอบตาได้โอเค แต่ว่ามันก็ก็ยังไม่ได้ชอบเท่าตัวนี้นะคะ ตัวนี้อ๋อลืมบอกว่าของอะไร มันเป็นของยี่ห้อของโรงเรียนของที่โมเรียนนะคะ Studio Tredici หรือ Studio สิบสาม นะคะ ซึ่งตัวนี้จะคล้ายๆของ MAC เบอร์อะไรสักอย่างหนึ่งโมไม่มีแปรงแบบนี้ของ MAC เนาะ ก็เลยจะบอกไม่ได้แต่ว่า Angle Brush เป็นแปรงที่แบบทุกคนบอก must have นะคะ ตัวต่อไปแปรง Eyeshadow อีกหนึ่งตัวที่จะขาดไม่ได้เลยในชีวิตก็คือแปรงแพ็คแบบแบนๆแบบนี้นะคะ แปรงหัวแบนๆเนาะ ตัวนี้โมใช้ไปใน tutorial เนาะ มันก็เลยจะ เลอะนิดนึงนะคะ เป็นแปรงสองเบอร์สองสามสี่ Luxe Smoky Shader ของ Zoeva นะคะ ตัวนี้มัน โมชอบเขาตรงที่เขาเป็นแปรงแบนที่ไม่แบนเวอร์วังจนเกินไป แล้วก็ขนาดความยาวกำลังพอดี ความโค้งกำลังพอดีกับรูปตาของเรานะคะ คือแบบว่า ได้แบบเฮ้ยดีมากนะคะ แล้วก็ โมจะเอามาแพ็ค สีอายแชโดว์ ข้างบนเปลือกตานะคะ แล้วก็ข้างล่าง ชิดโคนขนตา blend เขาตรงนี้นะ หรือสามารถที่จะใช้ลงเป็นไฮไลท์ใต้โหนกคิ้ว ได้ด้วยนะคะ มันใช้ประโยชน์ได้หลายประการนะคะ ซึ่งตัวนี้โมมีแปรงลักษณะนี้เยอะ แต่ว่าตัวที่โมหยิบใช้บ่อยมากๆ แล้วแบบติดมือก็คือ Zoeva สองสามสี่ ตัวนี้ค่ะ มาถึงตัวสุดท้ายนะคะ ที่จะพูดถึงก็คือ MAC สองหนึ่งเจ็ด นั่นเองทาดาทาดานะ มันก็จะเป็นแปรงที่แบบว่าโด่งดังมันเนิ่นนานเหลือเกินนะคะ คือแบบว่ามันใช้ตอนแรกมันก็คือแบบทำใจอยู่นานมากนะ ที่จะแบบว่าซื้อแปรงตัวนี้เพราะว่าราคามันก็ไม่ถูกเป็นพันเนาะ สุดท้ายพอตัดสินใจซื้อมาจะบอกว่าตัวเองตัดสินใจไม่ผิดเลยที่ซื้อมาถึงแม้ว่ามันจะมีราคาค่อนข้างสูงก็ตามนะคะ เอ่อเพราะอะไรโมมีแปรงในลักษณะนี้อีกตัวหนึ่งก็คือ Zoeva Luxe Soft Definer สองสองเจ็ด นะ ตัวนี้นะคะ เอาเดี๋ยวหันกลับหัวกลับหาง ก็เป็นแบบว่าหัวแปรงเขาก็จะคล้ายๆกันเนาะ เป็นหัวแปรงที่เป็นพุ่มๆ แต่ว่าถ้าดูแล้วลักษณะการตัดหัวแล้วน่ะ ของ Zoeva เขาจะตัดหัวมน มากกว่าของของ MAC นะคะ เราดูด้านข้างเนาะตัวที่ข้างๆบีบ มันมนกว่าซึ่ง MAC อ่ะเขาจะเป็นโดมออกจะเป็นแนวโดมมากกว่านะคะ มันก็เลยพอลองมาใช้แล้วโมลองใช้พยายามลองใช้เจ้าตัวนี้ว่าเฮ้ยมันเหมือนกันหรือเปล่า มันไม่เหมือนนะ คือเจ้าตัวเนี้ยเขาจะนิ่มกว่านะคะ นิ่มกว่า ตัวของ MAC MAC จะดูแบบว่า แอบคือเขาไม่ได้แข็งแต่ว่าเขาสปริงตัวได้ดีกว่าตัวนี้ ซึ่งขนขน MAC เขาจะเยอะเนื้อเขาจะแน่นกว่าตัวนี้นะคะ ซึ่ง มันไม่ได้นะคะ คือแบบว่ามันมันโมใช้ไม่ติดมือเท่า MAC นะ MAC เขาเขาให้ให้ประสิทธิภาพการ blend ได้มากกว่า love MAC มากๆนะคะ ถ้าใครที่สามารถหาซื้อมาใช้ได้นะโมว่าแบบเขาแบบ อืม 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 love นะคะ เอาละค่ะ นั่นก็คือแปรงทั้ง ห้า ตัวที่ must have ของโมนะคะ ห้า ตัวหยิบมาเกิน ห้า ตัวนี้ แล้วยังไงโมจะใส่ชื่อเต็มๆของแปรงทั้ง ห้า ตัวนี้ไว้ใน description box ด้านล่างนะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดู วิดีโอ tutorial กันเลยดีกว่านะคะว่าทั้ง ห้า แปรงนี้โมใช้เขาทำอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกก็จะมาลงเป็น Benefit Professional นะคะ ลงไปให้ทั่วใบหน้า เสร็จแล้วโมก็จะลง คอนซีลเลอร์ ตัวนี้นะคะเป็น Clarins Instant Concealer นะ โมจะใช้ตัวนี้เป็น corrector ก่อนนะคะ เพราะว่าเนื้อเขาจะมีสีออกส้มๆเนาะ เสร็จแล้วก็ใช้ Beauty Blender นะคะ blend เขา ตัวต่อไปก็จะเป็นลงรองพื้นนะคะของ Makeup Forever เบอร์ที่โมใช้คือ วาย สามสามห้า เราจะใช้นิ้ว แต้มไปก่อน เสร็จแล้วโมก็จะใช้ NARS นะคะ Radiant Creamy Concealer ลงไปให้ทั่ว บริเวณ จุดไฮไลท์ต่างๆนะ ส่วนแป้งเซตใต้ตาวันนี้นะคะโมใช้ของ Makeup Forever นะ โดยที่จะใช้กับ Beauty Blender อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเขียนคิ้วกัน ก็เป็นตัวเดิมๆนะคะ Etude Drawing Eyebrow สีที่โมใช้ก็คือสี ศูนย์หนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นสี ศูนย์หนึ่ง วันนี้โมจะใช้ palette นี้นะคะ แต่งตาแล้วก็ ใช้สีใน palette มาเขียนคิ้วเลยนะ ก็ตั้งแต่เริ่มมายังไม่ได้ใช้แปรงใช่ไหมคะ แปรงอันแรกของเราก็คือแปรง ตัวนี้นะคะ เป็นแปรงหัวตัดนะ เสร็จแล้วมันก็แตะสีนี้นะคะปรึ้ง หนึ่งเก้าแปดเจ็ดนะ มา ระบายคิ้วของเรา L'Oreal นะคะ Brow Artist Plumper Eye Primer ที่ใช้ก็วันนี้ก็คือตัว Urban Decay ลงไปให้ทั่วบริเวณเปลือกตาทั้งสองข้างนะคะ เสร็จแล้วเราก็โมก็ใช้แปรง แม็ก สองหนึ่งเจ็ด นะคะ ใช้สี Danger ตัวนี้นะคะ ลงไปที่ไปเซต Eye Primer เสร็จแล้วโมใช้สี Anaheim ตัวนี้นะคะ ลงไปที่เบ้าตาโดยใช้แปรง แม็ก สองหนึ่งเจ็ด ตัวเดิม ก็จะได้เบ้าตามานะคะ เสร็จแล้วเราอย่าเพิ่งโมยังไม่ลงสีอื่นต่อนะคะ โมจะใช้ Anaheim ตัวเดิมนี่แหละนะ มาทำการไลท์ดั้งตัวต่อไปที่โมชอบก็คือ Zoeva สองสามสี่ Luxe Smoky Shader นะคะ ก็จะใช้สีนี้ เรียกว่าสี Serious นะคะ แตะไป แล้วก็ลงไปเป็น Smoky เบาๆนะสีแบบว่า pigmented มาก ก็จะได้อะไรแบบนี้นะคะ ของเวลาใช้เป็น smoky นะ มันจะชอบลงให้ลืมตาแล้วมองกระจกตรงๆนะคะ แล้วเราก็เล็งไปว่าเราจะให้มันสูงขึ้นไประดับไหน ส่วนโมโมชอบให้มันสูงกว่าระดับชั้นขอบตาขึ้นไปนิดหนึ่งเนาะ เพราะว่ามันจะได้เห็นว่าเป็น smoky นะ เสร็จแล้วก็ใช้แปรงเดิมนะคะ เบลนเขาออกไป เสร็จแล้วก็จะได้อะไรประมาณนี้นะคะ สีเดิม เราก็ลงไปข้างล่างด้วยเลย ใช้ ตัวเดิมนะคะลงไปที่สีอนาเฮมนะ เบลนเจ้าตัวข้างล่างที่เราลงไป ให้ฟุ้งๆออกไป เสร็จแล้วมันยังขาดความเข้มข้น นิดหน่อยนะคะโดยที่ขอบตามันยังดูแบบไม่เข้มมากพอที่จะเป็นสโมกี้น้องโมก็จะใช้สีดำเร่งตัวนี้นะ สี Blackout นะคะ โดยใช้แปรงสารพัดประโยชน์ของเรานะตรึ้งแปรงตัวนี้นะคะ หัวตัด ลงไปที่บริเวณขอบขนตา ทั้งข้างบนและล่างนะแตะสีดำลงไป เห็นไหมคะมันก็จะดูชัดเจนขึ้นมาอีก เลเวลหนึ่ง ก็จะได้อะไรแบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวโมขอตัว ไปติดขนตาปลอมนิดนึงเพราะว่า ขนตาเราตอนนี้ มันเพิ่งเกิดใหม่นะคะมันก็ยังปัดมาสคาร่าไม่ได้เนาะเดี๋ยวโมจะไปติดขนตาแล้วเดี๋ยวโมกลับมาค่ะ โมก็ไปติดขนตาปลอมมาแล้วนะคะแล้วเสร็จแล้วก็ คือโมไม่ได้โมใช้เจ้าตัวนี้เขียนเป็นเอ่ออายไลเนอร์แทนอายไลเนอร์เนาะ แต่คราวนี้มันความเข้มมันจะไม่ได้ที่หัวตานะคะอย่างที่บอกนะคะเราจะต้องเก็บรายละเอียดกันนิดนึงนะ ให้โคนขนตาเราแบบเชื่อมต่อกันนะคะมันจะได้ดู ไม่เฟก เสร็จแล้วเราก็จะใช้ ดินสอตัวนี้นะของ Sephora นะคะเป็นหนึ่งใน Favorite of the Year ของโมด้วยนะคะเป็น สีเบอร์สามนะคะ Fifth Avenue เนาะมันจะออกสีแบบเทาๆนิดนึงนะคะโมจะมาลงในเส้นเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เส้นน้ำตาเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะลง ตรงที่ waterline ด้านล่าง ดังนี้ เสร็จแล้วเราก็มาลง แป้งกันนะคะเมื่อกี้โมเซตแป้งใต้ตาไปแล้วนะคะตอนนี้เราก็จะมาเซตแป้งตัวนี้ แปรงที่ใช้ก็จะเป็นแปรงตัวนี้นั่นเองเป็น Sephora Natural Powder Precise Natural Powder เบอร์หนึ่งสองหนึ่งนะคะตอนนี้โมไม่ไม่รู้ว่ารุ่นนี้ยังจะหาได้อีกหรือเปล่านะแต่ว่ามันเป็นอะไรที่ถ้าใครหาได้ก็จงไปตามมาเสียนะคะคือแบบว่าดีเลิศประเสริฐสีนะคะเสร็จแล้วเราก็มาลงเซตแป้งทั่วใบหน้า ก็จะได้อะไรแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะ ลง contour contour โมจะใช้เจ้าตัวนี้นะคะ ลงทั้ง contour ทั้ง blush on เลยนะคะ contour แรก โมจะใช้ palette นี้นะคะนา โดยที่จะใช้ลากูน่านะลงเป็น bronzer ให้ไปทั่ว โคนเส้นผมนะคะ เรามีผมแล้วดีใจจุงเบย ส่วนตัวนี้นะมันก็จะลงไปช่วงนี้นะคะ แล้วก็ข้างแก้ม เราก็จะเช็ดเขาออกนิดนึงเนาะ มันก็จะ เอาความ dark ออกไปอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมาลง blush on กัน วันนี้ blush on โมจะใช้สี โมจะใช้ สองสีนี้ผสมกันนะคะ เสร็จแล้วเหลืออะไรอีก เหลือ แป้งตัวนี้นะคะ แป้งอันแป้งอันเป็นที่โปรดปรานของเรานะกระแหลงนะ ก็ใช้แป้งตัวนี้อีกเช่นกัน ลงไปให้ทั่ว ใบหน้า แล้วก็มาจบกันด้วย ลิปสติกนะคะ วันนี้โมตาเข้มแล้วนะ โมก็จะใช้ลิปสีอ่อนนิดนึงนะคะ เป็น Estee พี โอ เอ็น วี นะคะ สี Desirable สีชมพูแบบว่า เก๋ๆนะคะ แล้วก็ เหลือ ตรงไหนเอ่ยที่เห็นก็คือจะเหลือตรงบริเวณหัวตาที่เรายังไม่ได้ลงเนาะอ่ะใช้อะไรใช้นิ้วก้อยนี่แหละค่ะ โมจะใช้สี โมใช้สีบลอนด์นี่นะคะตึ้งลงไปที่บริเวณหัวตา เราก็จะเห็นว่าความสว่างมาแล้วนะ ส่วนไฮไลท์โมก็จะใช้นิ้วนางนะคะ แต่ไปที่สี Bath Water สีนี้นะ ไปลงไฮไลท์ เราก็จะได้ ไฮไลท์ของเรามา ครบถ้วนบริบูรณ์บามเหลืออีกที่หนึ่งก็คือตรงปลายจมูกนะคะ ขอบปาก เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาแบบว่าเฮ้ยแบบดูโล้นๆไปจะออกไปแบบนี้เลยก็ได้นะ แต่ว่าขอใส่หมวกนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าถ้าออกข้างนอกแล้วมันจะ หนาวนะอ่ะเรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วเรามาจบด้วยอะไร จบด้วย MAC MAC Fix Plus ตัวนี้นะคะ เยอะไปไหม <laughs> ก็จบไปแล้วนะคะ tutorial ของการใช้แปรง must have ทั้ง ห้า ตัวของโมนะคะ หวังว่าจะ เป็นไอเดียสำหรับสาวๆ ที่กำลังหาแปรงที่ ใช่สำหรับตัวเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิกไปดูวิดีโอของอาน้องๆ เพื่อนๆ ที่ทำแท็กร่วมกันนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าโมลงไว้ที่ description box ด้านล่างนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้ โมก็ขอจบ <laughs> วิดีโอแท็กของโมไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะ แล้วยังไงเราพบกันวิดีโอหน้านะคะ วันนี้โมไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย มาทำอะไรวันนี้โมจะมาลองเจ้ารองพื้นตัวนี้ตามสัญญานะคะ L'Oreal True Match นะคะ สีที่โมใช้เป็นเบอร์ สี่ ดี สี่ ดับเบิลยู นะคะ Golden Natural ตอนนี้ก็แบบว่ายังไม่สามารถจะจูนสมองได้นะคะ